ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้ต่อนะคะ หลังจากที่ เราไถฝั่งนู้น นานเรียบร้อยแล้วก็จะลากฝั่งนี้มานะคะ แคงนิดนึงเอียงหน่อยๆถึงตรงนี้เลยนะคะจะลาก ไป ตรงไหนที่ไถได้เขาลงหมด เขาจะให้เราลงให้หมดเลยนะไก่เยอะค่ะ ในคอก ในคอมก็เต็มแล้วก็ที่เลี้ยงไว้ ก็เยอะเลย ตรงนี้ดินนุ่มนิดนึงนะคะถือว่า ดีเลยเพราะว่า เป็น อะไรอะแมคโครเขา ไอ้นี่ไว้ เขาเอาตอออกแล้วมันก็เลยนุ่ม ครบเซตเลยค่ะแปลงนี้ บ่อปลาก็มี ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ลึกเลยนะคะเห็นไหมคะถ้าดินอ่อนจะลึกมากดูจานลงไป ลึกแบบลึกมาก นี่ค่ะดินนุ่ม ดูความลึกนะคะ เห็นไหม นี่ตรงนี้เป็นดินทราย ข้างบนเริ่มแข็งแล้วค่ะ เดี๋ยวรอตรงนี้นะ จะไล่เก็บให้หมดเลยนะคะ นี่นะครับแปลงนี้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนี่อันนี้ไก่รังฟัก อันนู้นบ่อปลา ในนี้มีไก่นะอันนี้ก็ไก่ เต็มเลย แล้วก็ตรงนู้นก็นั่นก็เล้าไก่นะคะ นี่ค่ะบ่อปลา กว้างค่ะพื้นที่แปลงนี้แผงโซลาร์เซลล์ข้างล่างนะคะ ก็เขาทั้งหมดอันนี้ก็ต้องถอยเก็บไปเหมือนกัน ต้องถอย พื้นที่มันแบบมันแคบอะนะคะ เจ้าของที่บอกข้างล่างอย่าให้ลึกแบบนั้น <laughs> อย่าให้ลึกแบบนี้ พี่เขาถามบอกว่าดินมันอ่อนเนี่ยจานสามมันก็จะลึกกว่าแล้วข้างบนดินมันแข็งจะให้ดินมันแข็งเหมือนข้างบนเอ้ยให้มันตื้นๆเหมือนข้างบน มันเป็นที่สภาพดิน นะคะ เราปรับจานมาแล้วในจานสามจริงๆมันก็ต้องลึกอยู่แล้วค่ะ ถ้าดินอ่อนนะคะลึกถึงหัวเข่าเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกบอกว่าให้เอาจาน7ลงมาจาน7ลงไม่ได้นะแข็งข้างบนช่วงแข็งๆจะไม่ลงเลยกดไม่ลง นี่นะคะ เดี๋ยวอ้อมไปดูนี่เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นดินอ่อนช่วงเนี้ย ก็จะเลยลึกไปหน่อย ตรงไหนลงได้ก็จะลงให้หมดเลยนะคะ อันนี้พี่คนขับไม่ได้กดจานมากนะเนี่ยแต่มันก็ลึก ตรงนี้เป็นดินทรายค่ะดินอ่อนนี่นะคะ นี่ถ้าไม่อ่อนมันก็แข็งพอดินแข็งก็ไม่ลึกนะ พอช่วงดินแข็ง พอตรงไหนดินอ่อนก็จะลึก นะคะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถอยกลับมาเหมือนเดิม ทำซ้ำๆเวียนซ้ำๆอย่างนี้ค่ะแปลงนี้ พื้นที่ของเขาเยอะ ก็เลย ช้านิดนึงนะคะแปลงนี้ตรงไหนที่เขาลงจานได้เขาก็จะให้เราลงให้หมด ตรงไหนที่มันควรลงไม่ได้เราก็ อย่างว่าค่ะมันก็ลงไม่ได้ดี นะคะเดี๋ยวก็ถอยกลับมา จะลงในช่วงนี้ค่ะช่วงข้างบนเนี่ย ช่วงนี้ทางอะไรก็มีอันข้างบน ข้างบนนู้นเขาปักมบปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว ขุด ใช้จอบขุดเองแล้ว เพราะว่ารถขึ้นไม่ได้อยู่ดีนะเห็นไหมคะ แต่นะเจ้าของที่เนี่ย แกทำตั้งแต่หัวรุ่งนะ ตั้งแต่เช้าเลยก่อนสว่างแล้วก็ช่วงเย็นตอนเย็นๆแกไม่เหนื่อยเพราะช่วง สายๆแบบเนี้ย แดดร้อนมาก เรายืนอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าร้อนมากเลยนะคะ เนี่ยก็อยากมาแล้ว เนี่ยค่ะก็จะไล่ไปประมาณนี้ไปเรื่อยๆโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็ตามสเต็ปค่ะกดไม่ได้เลย รักการ ดูค่ะช่วงไหนดินอ่อนก็จะลึก ช่วงไหนดินแข็งก็ไม่ลึก นี่ดินแข็ง หลุดตุด ต้องถอยกลับมาใหม่ แนวไม่ตรง